สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับ ก็มาทดสอบเกม Roblox ดีกว่าครับ ก็มี มีน้องๆนะครับ ที่อยู่ใน channel ของผมนะครับบอกว่าทดสอบเกม Roblox ให้หน่อยนะครับ ได้ครับจัดให้ ผมเองก็ไม่เคยเล่นซะด้วยสินะครับ แต่มีน้องๆใน channel ก็ถามมาก็จัดให้ครับ ผมว่าเล่นในคอมน่าจะง่ายกว่ามั้งเนี่ย โอเค ก็เล่นได้มีปัญหาครับกับเครื่อง สามพัน บาทนะครับ เล่นเกมแบบ sandbox นะอ่าสำหรับเครื่องนี้ครับ POCO M ไฟว์ เนี่ยก็ราคาเพียงแค่ สามพัน บาทนะครับ ก็ลองไปลองดูที่ channel ผมได้นะครับว่ามันสามารถเล่นเกมอะไรได้บ้างนะครับ ก็ก็ลองไปดูนะครับสำหรับเกม Roblox นี่ก็ไม่มีปัญหาครับ ถ้าจะซื้อให้ให้เล่นนะครับ ด่านนี้น่าจะคลาสสิกสุดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหก็เจ้าเครื่องนี้รันด้วย ซี พี ยู Helio จี เก้าเก้า นะครับ ทำให้เครื่องนี้แรงมากๆนะครับ ในราคา สามพัน บาทนะครับ เพราะว่าเขาไม่เอาอะไรแล้วครับ แรงแค่ ซี พี ยู อย่างเดียวครับ เอาไว้เล่นเกมอย่างเดียวเลยนะครับ อย่างอื่นนี่ไม่เอาอะไรเลยนะครับ เสียงพอใช้ได้นะครับ แต่เรื่องกล้องนี้ก็พอถ่ายได้นะครับ แต่เอาสวยนี่ไม่ได้เลย สงสัยผมจะไม่เหมาะกับเกมนี้จริงๆนะครับ Roblox แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เห็นครับ ลื่นๆเลย สบายๆนะครับ ใครที่สนใจเจ้าตัวสินค้า POCO M ไฟว์ นะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อที่ลิงก์ของผมร้านของผมข้างล่างใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ก็ช่วยกันอุดหนุนกันนิดนึงครับ เครื่อง สามพัน บาทเองนะครับ เล่นได้ทุกเกมเลยนะครับ หลายๆเกมเลยดีกว่านะครับ อาจจะปรับกลางบ้าง ปรับสุดได้บ้างนะครับ สลับกันไปนะครับ กับราคาแค่ สามพัน บาทนะครับ